แท้จริงเป็นสิงห์อมควันสวนทางลุคพระนาง สิบดาราดังติดหนัก จนถูกลือลมหายใจไม่หอม บางคนชนะใจตัวเองหักดิบเลิกได้ ขอส่งแรงบันดาลใจในการเลิกด้วยตัวอย่างดาราเลิกเหล่านี้ ใครอยากมีร่างกายที่ดีๆ มีชีวิตที่ดี ลองให้ตัดขาดเหมือนดาราเหล่านี้ ต่อไปนี้ทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่ไม่เคยให้คุณ โดยเฉพาะคนในครอบครัว ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงอยากเลิกเพื่อร่างกายที่ดีของตนเองและครอบครัว เหมือนกับดาราที่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี เคยแต่ก็เลิกอย่างเด็ดขาดได้ มาดูกันว่าดาราเลิกแล้วมีใครบ้าง หนึ่ง ป๊อกภัสสรกร และสาวมากกี้ยื่นคำขาดว่าถ้าเลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องมีลูก งานนี้หนุ่มป๊อกของเราเลยต้องอำลาอย่างเด็ดขาด และในที่สุดเขาก็เลิกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวียร์ ศุกลวัฒน์เคยมีข่าวว่าหนุ่มเวียเป็นสายเที่ยวค่อนข้างหนัก ถึงขั้นมีคนพูดว่าเป็นพระเอกที่มีลมหายใจไม่สดชื่นเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เพราะหนุ่มเวียเลิกอย่างเด็ดขาด มันต้องอย่างนี้สิพระเอกตัวจริง สาม น้ำระพีพัฒน์ หนุ่มหล่อหน้าใสอย่างคุณน้ำระพีพัฒน์ แต่พอมีลูกมีครอบครัวก็ตั้งใจจะดูแลของตัวเองมากขึ้น โดยคุณน้ำบอกว่ามีกำลังใจจากลูกชายนี่แหละที่เป็นแรงผลักดันอันสำคัญ สี่ สายป่านอภิญญา ยืนอกยอมรับตรงๆว่าเคย แต่เดี๋ยวนี้เลิกแล้วนะจ๊ะ โดยเหตุผลที่ทำให้นางเอกสายห้าวอย่างสายป่านตัดใจเลิก ก็เพราะเธอไม่อยากให้คุณแม่เป็นห่วงไปมากกว่านี้ อีกทั้งเธอรู้ตัวดีว่าเป็นบุคคลสาธารณะ มีวัยรุ่นติดตามอยู่เยอะ ห้า ปีใหม่สุมนรัตน์เป็นอีกหนึ่งสาวที่ผ่านอะไรมาเยอะ แต่พอถึงจุดหนึ่ง ปีใหม่ก็ตระหนักว่าเราต้องรักตัวเอง เลยตัดสินใจหันหลังให้ แถมตอนนี้ยังเป็นสาย healthy ออกกำลังกาย firm หุ่นอีกด้วย หก แวร์โชคุณแม่สาย strong คนนี้ก็เลิกมาได้หลายปีแล้ว ด้วยคำถามแสนซื่อของลูกสาวตัวเล็กที่ถามแม่ว่าทำไมต้องทำ ประโยคสั้นๆแต่มีพลังมหาศาล จนสาวแวร์โซต้องหวนกลับมาคิด โดยมีน้องคนดีลูกสาวที่น่ารักคอยเป็นกำลังใจสำคัญ เจ็ด อ่ำอมรินทร์ในอดีตถือได้ว่าเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบสุดๆ หลังจากบวชและสึกออกมากลายเป็นอ่ำอมรินทร์คนใหม่แล้ว แปด กัปตันภูทะเนศ เมื่อสร้างครอบครัวแต่งงานมีลูก พระเอกหนุ่มมาดละมุนละไมก็ตัดสินใจเลิกอย่างเด็ดขาด อานุภาพของความรักนี่ดีจังเลยเนอะ เก้า ขวัญอุสามณีไวทยานนท์กลายเป็น Talk of the Town พักใหญ่ แต่เจ้าตัวก็บอกว่ามันคือของไม่จริง สิบ มารีเบนเนอร์ แม้แต่นางเอกสาวลุคเรียบร้อยคนนี้ก็เคยมีภาพออกมา